ม่อนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ที่ต้องบอกว่าโชเดะนี่คือว่าคุณกิติชัยเคยเข้ารายการกับเราในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็แนะนำหุ้นก็คือ
ใช่ครับ
SSI มาโดยตลอด
ครับผม
ตอนนั้นก็ประมาณ 65 56 60
56 ตังค์ครับ เอ้า 66 60 64ถึง66 สตางค์ครับ
แล้ววันนี้เองนะคะมาดูกันให้เต็มตานะคะ 2-3 อาทิตย์มาทำให้หุ้นตัวนี้ขึ้นมา80 สตางค์
จาก6จาก6ตีละ65 สตางค์วันนี้ขึ้นไปไฮ83
ค่ะ
สตางค์
ค่ะกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ถ้าบวกมา 10 สตางค์18 สตางค์จาก65 สตางค์ก็บวกมา 28%กว่าครับ
เขาบวกลบคูณหารชัดเจนมากเลยนะคะ นี่แหละคนทำมาหากินนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม ทุกอย่างต้องโป๊ะเชกันเลยอะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงในเรื่องราวยืนยันว่าที่คุณพูดถึง SSI มาโดยตลอดช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา
คือตอนที่ผมพูดเนี่ยยังไม่โบรกเกอร์ไหนมาพูดถึงตัวหุ้นตัวนี้นะครับ หลังจากที่มันขึ้นแรงๆ
ค่ะ
ก็จะมีรู้สึกจะมีกิมเอง มีทินิตี้ แล้วก็มีฟินันเซียไซรัส
ค่ะ
แต่อันนี้คือเท่าที่ผมได้อ่านเจอนะครับไม่รู้อาจจะมีบางโบรกที่อาจจะมีพูดถึง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าผมไม่ได้อ่านเจอ
แต่หลักวิชาที่คุณมาพูดถึงในรายการด้วยหลักวิชาอะไรคะที่คุณนำเสนอตรงนี้
คือ ที่ผมสนใจหุ้นตัวนี้ตั้งแต่ทีแรกตอนตั้งแต่ลงไป 50 กว่าตังค์นี่ก็เพราะว่าข้อที่
ค่ะ
1 คือ 1 เมื่อต้นปีนี้ ประมาณเดือนกุมภาเนี่ยเขามีการเพิ่มทุนครั้งใหญ่
ค่ะ
ผู้ถือหุ้นใหญ่ ผู้ถือหุ้นทุกคน
ใช้สิทธิ์
จ่ายใช้สิทธิ์จ่ายเงินบาท 20 สตางค์ต่อหุ้น
อ๋อเหรอแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นแล้วราคาหุ้นตอนที่ผมเริ่มตอนที่ผมแนะนำให้ซื้อก็อยู่แถว50 กว่าตังค์ถึง 60 ก็หมายถึงว่าคุณจ่ายเงินเท่ากับผู้ถือหุ้นใหญ่เลย
ค่ะ
คุณได้สองหุ้น ผู้ถือหุ้นใหญ่ได้หุ้นเดียว
แต่
งั้นความเสี่ยงคุณก็ต่ำกว่าเขาเยอะมากแล้ว
ตอนที่คุณแนะนำมาตอน 50-60 ตังค์ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แต่จำได้ตำนานหุ้นตัวนี้นะคะคุณกิติชัยเคยขึ้นไปสูงสุดบาท60
ครับ โอ้เคย2-3 บาทกว่าก็ยังเคยเห็นนะถ้าไปดูถ้าเป็นตำนาน
อ๋อเหรออ๋อ
ยังมีฮะ เนี่ย
แล้วถ้าอย่างนี้เองสถานการณ์ที่หุ้นตัวนี้มีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลายท่านเองก็สอบถามมาโดยตลอดบางท่านบอกว่าติดดอยกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ ก็คือปีนี้ทั้งปีเป็นปีที่แบบโชคไม่ดีมากสำหรับหุ้น SSI
ค่ะ
อย่างไตรมาสที่1เนี่ยต้นทุนเขา วัตถุดิบเขานำเข้าจากออสเตรเลียแพง เพราะว่าที่ออสเตรเลียเกิดพายุเพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่นำเข้าก็แพงขึ้น
ค่ะ
มาพอมาไตรมาสที่2ก็มาเจอเรื่องปัญหาเรื่องที่ญี่ปุ่นเจอสึนามิแผ่นดินไหว
ค่ะ
ก็ทำให้แบบห่วงโซ่การผลิตหยุดชะงักไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เขาส่วนหนึ่งก็ขายกับพวกอุตสาหกรรมรถยนต์อะไรพวกนี้มันก็ทำให้
ค่ะ ค่ะ
ยอดขายลง แล้วพอมาไตรมาส3 เริ่มดีขึ้นมาหน่อยไตรมาส4น้ำท่วมอีก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เรียกว่าแบบปีนี้เป็นปีที่ไม่ดีจริง ๆ ของเขานะฮะแต่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่เลวร้ายมันจะจบลงในปีนี้
ค่ะ
แล้วจะเริ่มต้นฟ้าใหม่ที่สวยงามก็คือปีหน้า
ปี 55
<laughs> เพราะอะไรครับ วันที่ 6 มกราคมปีหน้าเนี่ยโรงงาน
ให้กำลังใจ
SSI ที่เขาไป take ที่ UK ที่สหภาพราชอาณาจักรประเทศอังกฤษนะครับ
ที่อังกฤษค่ะค่ะ
จะเริ่มดำเนินการผลิตละวันที่ 6 มกรา
เดินเครื่อง ค่ะ
เริ่มเดินเครื่อง เพราะฉะนั้นก็จะมีรายรับจากการผลิตเหล็กตัว slab
ค่ะ ค่ะ
ตัว slab เนี่ยที่ลง SSI UK เนี่ยผลิตได้เนี่ย
อืม
2 ใน 3 ก็จะส่งให้ SSI Thailand
ค่ะ
นะก็จะหนึ่งมันจะดีกับ SSI Thailand คือข้อที่ 1 ก็คือว่า จะ secure ไอตัววัตถุดิบว่าถ้าเป็นช่วงไหนที่ slab ขาดตลาด SSI ไม่มีปัญหา เพราะว่าตัวเองมี SSI UK ซึ่งตัวเองถือ 100%อยู่ เพราะฉะนั้น
อืม
ก็ต้องป้อนให้ SSI Thailand ก่อนอยู่แล้ว
นี่คุณยิ่งกว่านักวิเคราะห์อีกนะ
ผมคิดว่าจริง ๆ แล้วถ้าคุณอยากรวย
ค่ะ
คุณต้องทำการบ้าน
อืมนี่ต้องฝากคุณผู้ฟังไว้
ถ้าคุณไม่ทำการบ้าน แล้วคุณจะรวยได้ยังไง
เออ
เงินนี่แบบฟ้าไม่ประทานให้คุณหรอก
ค่ะ
ถ้าคุณอยู่เฉยๆเงินฟ้าไม่ประทาน
อืม
คุณทำงานพระเจ้าช่วยคุณแน่นอน
ค่ะ
นะ
อืมค่ะ
อันนั้นคือเหตุผลข้อที่1ที่เรื่อง secure วัตถุดิบ ข้อที่ 2 คือเดิมเนี่ย
ค่ะ
margin ของ SSI Thailand เนี่ย
ค่ะ
ก็คือจาก slab มาทำเป็น แผ่นเหล็กรีดร้อน เพราะฉะนั้น
ค่ะ
margin เขาอยู่ตรงช่วงต่างระหว่างอันนี้ แต่พอเขามี SSI UK ปุ๊บ SSI UK เนี่ยทำตัวเป็นถุงเหล็กทำเป็น slab เพราะฉะนั้นคือ
ค่ะ ค่ะ
margin เขาเนี่ยเขาจะเริ่มจากตัว วัตถุดิบตัวเหล็กอะตัวเหล็กเนี่ยมาเป็นตัว
ค่ะ
hot rolled coil คือแผ่นเหล็กรีดร้อน เพราะฉะนั้น
ค่ะ
นี่ช่วงมันมีขั้นตอนการผลิตซึ่งแบบเขา margin เขาจะห่างกว้างเลยตอนนี้
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็หมายถึงว่า ตัว gross margin เขาจะต้องดีขึ้นแน่นอน
คุณเชื่ออย่างนั้นใช่ไหม
แน่นอนครับ มันจะต้องเป็นอย่างนั้น
เชื่อจากสิ่งที่คุณพูดถึงปัจจัยต่างๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าความเสี่ยงของมันล่ะคะ
ความเชื่อ ความเสี่ยงของมันผม ความเสี่ยงก็คือว่า 6 มกราคมเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเริ่มผลิตได้จริงหรือเปล่า
อ๋อถ้าไม่ได้จริง
ถ้าเลื่อนไปอีกมันก็แบบว่าก็หมายถึงว่าผลประกอบการที่จะดีขึ้นในเร็วขึ้นก็จะช้าลง
ก็ไม่ใช่แล้ว ค่ะ
มันก็ยังดีอยู่ดีแต่มันช้าลง
อ๋อค่ะ
เพียงแต่ว่าคือผมคิดว่าเขาคงไม่เลื่อนแล้วเพราะว่าถ้าจะเลื่อนเนี่ยป่านนี้เขาคงแจ้งแล้วว่าจะเลื่อนเพราะนี่มันก็อีกแค่เดือนหนึ่งเขาก็ นี่วันนี้เป็นวันที่ 8 แล้ว
กลัวเขาตบลงมาไง <laughs> เขาบอกเลื่อน
<laughs> คงไม่เลื่อนมาผมคิดว่าครับ
<laughs> เขาก็ใช้ข่าวว่าเลื่อนไปนะคะ
ครับ ครับ แล้วข้อที่
ค่ะ
3 ก็คือว่าปีอย่างไตรมาส 4เนี่ยพอน้ำท่วม อุตสาหกรรมไม่ว่าชิ้นส่วน
ค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าชิ้นส่วนรถยนต์ก็หยุดผลิตห่วงโซ่การผลิตหยุดชะงักไป
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ก็ demand ที่อัดอั้นช่วงนี้ก็จะไประเบิดในปีหน้าเพราะฉะนั้นยอดขายของ
ความต้องการ ค่ะอ๋อ
SSI ปีหน้าเนี่ยจะต้องดีแน่นอนจะต้องดีขึ้นแน่นอนเมื่อเทียบกับปีนี้
แต่ SS ปัญหาของ SSI นะคุณกิติชัยก็คือมันเคยขึ้นไปแรง2บาทบาท60ถ้าคนที่ติดแรงๆแพงๆขนาดนั้นนะถ้ามาเจอปุ๊บปุ๊บถือมา 2-3 ปีแล้วเขาไม่เททิ้งลงมาเหรอคะ
ไม่หรอกครับ
อืม
เขาเทตอนนี้เขาก็ขาดทุนสิครับ เพราะว่าถ้าในที่คุณม่อนบอก
อ๋อ เขาเบื่อแล้วอะถือมานานแล้วอึดอัดอะ นี่อารมณ์นักลงทุนถามให้เขาแทนเขา
ครับ มันบางคนก็จะเป็นอย่างนี้ผมแบบพอ ติดมาแพงตอนลงมาถูกๆไม่ขายพอขยับมานิดเดียวขายแล้ว
อืม อ๋อ
แทนที่แบบว่าจะปล่อยยาถือให้ยาขึ้นไปอีกหน่อยเพราะว่าผมคิดว่าปี56เนี่ยจะเป็นปีที่สวยงามมากๆสำหรับเขาปี 55เนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วปี 56เนี่ยจะเป็นปีที่สวยงามมาก
เออ อืม อ่ะใครติดบาท40บาท60รอ56นะถือไปอีกปีหนึ่ง
ถือไปเถอะเพราะว่าตัวผู้ถือหุ้นใหญ่ตระกูลวิริยะประภัยกิจก็จ่ายเงินบาท20เขาซื้อหุ้นแล้วคุณกลัวอะไรคุณติดคุณตอนนี้เล่นอย่างตอนนี้เพิ่งจะขึ้นมาแรงๆขึ้น80กว่าตังค์
ค่ะ อืม อืม อืม
แล้วก็ price per book เนี่ย book มันบาท40กว่าตังค์นะคุณม่อน
อ๋อบุ๊กมันเออบุ๊กมันเยอะเนาะ
บาท40กว่าตังค์แล้วนี่ตอนนี้ราคา80 81ตังค์อย่างเงี้ย
โอ้ยังห่างครึ่งครึ่งเลย
ยังประมาณ 0.5 กว่าๆไม่ถึง 0.6 เลย ลองไปดู price per book ของหุ้นกลุ่มเหล็กในภูมิภาคเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรา SSI เนี่ยเป็นตัว1ใน3ที่ถูกที่สุดแล้ว
อืม
ของ
ค่ะ
อื่นเนี่ย 0.8 0.9 1 1 กว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น
นี่วันหลังไปฝากไปบอกเจ้าของเขาด้วยนะคุณกิติชัยคะ
ครับ
อย่าทำหุ้นเขาเสียนะธุรกิจเขาดีจะตายเนี่ย ทำไมทำหุ้นนะคนกลัวไปหมดเลยนะ
ไม่เพราะว่าอย่างที่บอกไงปีนี้เป็นปีที่เขาอาภัพเพราะว่ามันแบบ
ค่ะค่ะ เอาครับ
เกิด เรียกว่าโรคซ้ำกรรมซ้อนเกิดไตรมาส1
อ๋อ
2 3 4มันไล่มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแต่คือหมดทุกข์หมดโศกกันก็ปีนี้แหละครับ
ค่ะอ๋อค่ะ อ่ะ แต่ ค่ะนั่นคือพื้นฐานที่ทางคุณกิติชัยนำเสนอนะคะคุณกิติชัยแต่ว่าทางเทคนิคเองที่คุณพูดมาคุณต้องบอกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่าเทคนิคที่คุณมองมันเป็นยังไงอะไรนิดนึงเป็นเกร็ดความรู้นะคะ
ครับ ก็ อย่างรูปนี้ครับที่ผมพลอตไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมมาโชว์ไว้ตั้งแต่คราวที่แล้ว
โทษนะคะ อ่าค่ะ
คราวที่แล้วที่โชว์ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมเป็น ascending triangle
อืม
แล้วผมบอกคุณม่อนว่ามันคอเคลียร์ตรงแนวรับข้างเส้นล่างเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันในที่สุด ผมเชื่อว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Bollinger Band เนี่ย
ค่ะ
Bollinger Band เส้นสีเปลือกมังคุดเนี่ยครับสองเส้น
ค่ะ
มันจากกว้างเห็นไหมฮะแล้วตีเข้าหากัน ผมบอกคุณม่อนว่าเนี่ยมันใกล้จะระเบิดแล้ว
อ๋อ จะ แต่ไม่รู้จะขึ้นหรือลงเออใช่มันตัววัด
แต่ไม่รู้จะขึ้นหรือลง ผมบอกคุณม่อนจำได้ไหมครับเมื่อ
ใช่
เพียงแต่ว่าผมเอา ascending triangle เนี่ยมันเป็นตัวตัดสิน เพราะตัวนี้บอกว่าถ้ารูป
อืม
กราฟ pattern นี้
ค่ะ
ระเบิดขึ้นอย่างมันจะขึ้นอย่างเดียว
อืม
ไม่ใช่ลง
อ๋อ
มันจะขึ้นพออันนั้น
ค่ะ
มันจะระเบิดแต่ไม่รู้ขึ้นหรือลงพอมาบวกกับตัวนี้ปุ๊บสองอย่างประกอบกันก็คือต้องขึ้นแล้วก็ขึ้นแรงด้วย
โอ้โห อ๋อ ค่ะ ค่ะนี่ คุณใช้วิชานี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่เพราะพอขึ้นแล้วขึ้นแรงเห็นไหมพอว่ามันก็ขึ้นจริง พอมันทะลุเบรกแนวต้านที่แถว70 ตังค์ที่ผมบอก
ค่ะค่ะ
เพราะมันเคยทำแนวทำ
อืม
high 70 ตังค์สองครั้ง พอมันเบรกขึ้นปุ๊บขึ้นกระฉูดเลยเห็นไหม
สอนดิฉันได้ไหมเผื่อคัดหุ้นได้สักตัวได้รวยเหมือนคุณ
อ๋อ ได้เลยครับด้วยการยินดี
ได้ตังค์เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็นิดนิดหน่อยเพราะว่าผมจะ
SSI
อันนี้อาจจะเป็นแบบผลประโยชน์ทับซ้อนนะเพราะตอนนี้ผมมีเยอะมากนี่เพราะฉะนั้นจะซื้อก็ต้องแบบดูพิจารณาให้ดีนะครับ
เอาประโยชน์ทับซ้อน ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็แต่คือระยะยาวผมก็ยังเชื่อว่าเชื่อในอนาคตของตัวนี้อยู่
อ่า
เพราะฉะนั้น
ก็ต้องศึกษาธุรกิจเขาอะนะ
ใช่เพราะว่าคือปีหน้าจะเป็นปีที่ดีของเขาเริ่มฟื้นปี 56ก็เป็นปีที่ดี
จ้ะ อืม อืม
มาก ๆ แล้วก็คราวที่แล้วก็มีหุ้นตัว
อ่ะแล้วมี
RS ที่บอก
อ๋อก็
ที่ RS ที่ผมเดี๋ยวผมเปิดกราฟตัว
ค่ะได้
RS RS ผมคราวที่แล้วที่ผมบอกว่ามันเป็นหุ้น
สัญญาณอะไร
triple bottom
หุ้นแต่ละตัวนี้ให้มาสยองขวัญหมดเลย
นะฮะ
ค่ะ
นี่ฮะที่มันสร้าง bottom 3ครั้งครั้งที่ 3 ก็คืออาทิตย์ที่แล้วที่ผมมาบอกว่า
ค่ะค่ะ
เนี่ยมันสร้างครั้งที่ 3 แล้วถ้าตรงนี้มันรับอยู่ เดี๋ยวมันจะต้องขึ้น
อ๋อ
มันจะต้องขึ้นไปแถวประมาณสองเดี๋ยวโทษนะครับ
ค่ะ
มันต้องขึ้นประมาณ2บาท80อย่างเป็นอย่างน้อย
ฮะ
แล้ววันนี้มันขึ้นเท่าไหร่ครับ RS
เท่าไหร่นะคะ RS ใช่ไหมคะเดี๋ยวนะคะ
ครับ
RS วันนี้2บาท74นะคะ
แล้ววันนี้ high 2บาท78 เห็นไหมผมว่ามันต้องขึ้นไปอย่างน้อย2บาท80วันนี้ขึ้นมา2บาท78อีก2สตังค์ก็2บาท80ที่ผมบอกละ
ค่ะ อ๋อ อ่ะ วันนี้จะหมดเวลาแล้วคุณให้หุ้นตัวไหนอะว่ามา
ผมก็
<laughs> ไม่ให้ทำตามหลักวิชานะเราไม่ได้อะไรอ่ะเท่าที่เราสแกน
อ๋อโอเค ถ้า ผมยังคิดว่าหุ้นตัว Asian Seafood ณตอนนี้ที่คราวที่แล้วก็พูด
อ๋อที่เราให้ไปวันนั้นนะฮะ
ราคาผมว่ายังถูกอยู่นะฮะ
ตัวย่ออะไรนะหุ้นตัวนี้
ASIAN ครับ
A I A N นะคะ
ครับ ผมคิดว่าราคามันยังถูกอยู่เพราะว่า
4อ๋ออ่ะคุณผู้ฟังอ่ะ
4 บาทเพราะว่า PE ประมาณ 5 เท่า
นั่งดูเขานะ
แล้วโตเฉลี่ย 2-3 ปีที่ผ่านมาโตประมาณ 60%
คือบางท่านไม่เคยลงทุนไม่เป็นไรก็ให้ความรู้กันนะคะเป็นเชิงให้ความรู้นะ
ครับ ครับแต่ยังไงผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะไม่ใช่ฟังจากผมนะครับ
ค่ะ ดีแล้วค่ะ
แล้วก็ดูแล้วก็ หรือปรึกษา marketing ของคุณหรือนักวิเคราะห์ของคุณแต่ว่าอาจจะหุ้นตัวนี้อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่า
สภาพคล่องไม่มี
สภาพคล่องไม่น้อยแล้วก็นักวิเคราะห์ก็ไม่ได้ทำไอ้
ค่ะ ค่ะ
บทวิเคราะห์ไว้ด้วย
ค่ะ อ่ะคุณให้เพราะหลักวิชาอะไรอ้างอิงหน่อยสิคะ
เพราะอันนี้ก็เหมือนกันถ้าดูกราฟเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น ascending triangle เหมือนกับตัว SSI คราวที่แล้วเหมือนกัน
ค่ะอ๋อ
แล้วตอนนี้มันทะลุขึ้นมาแล้ว มันทะลุไอ้เส้นตรงเส้นนอนนะทะลุขึ้นมาแล้วเส้นสีเหลืองคุณเห็นไหม
แกรู้คนเดียวดิฉันก็ไม่ได้รู้กับแกด้วยโอเค
ฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทางเทคนิคก็คือฟ้องว่ามันขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ พื้นฐานก็บอกว่ามันถูก พื้นฐานดีราคาถูกเพราะฉะนั้นแต่อย่างไรก็ตามก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหุ้น
ต้องไปหาข้อมูล
คุณต้องไปหาข้อมูลนะครับ คุณทำธุรกิจการค้าอะไรก็ตาม คุณยังต้องไปศึกษาเป็นเดือนจะลงทุน ไม่ใช่ผมบอกคุณแล้วคุณไปซื้อเลย ดีที่สุดคือคุณค่อยๆศึกษา
ค่ะ
หาข้อมูลเพิ่มเติม
ดีแล้วล่ะนะเดี๋ยวเราก็จะศึกษาหาความรู้จากคุณไปอาทิตย์ละวันนี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ค่ะก็เป็นความรู้ดีนะคะสำหรับคุณกิติชัยเองก็จะไปร่วมงานวันเสาร์ที่17ด้วย
ครับผม
เตรียมอะไรเตรียมหุ้นเตรียมข้อมูลไปให้พี่ๆเพื่อนๆในงานด้วยนะคะ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับ
ต้องหาอะไรเด็ดๆแบบโอ้โหขึ้นมา 28-30% ภายใน 2-3 สัปดาห์ อยากได้แบบนี้แต่ต้องไปในงานนะ
อยากได้แบบนี้
เอาแบบหมดเปลือกเลยในรายการวิทยุทีวีเราไม่กล้าปอกเปลือกหมดเนาะ
ครับ
คอยไปในงานกันนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมวันเสาร์ที่ 17 ธันวาบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นนะคะที่โรงหนังสยามภาวลัยศูนย์การค้าพารากอนนะคะฟรีนะคะย้ำฟรีแต่ว่าที่จัดโครงการนี้เพราะว่าต้องการให้กับแฟนๆรายการได้รับผลประโยชน์คือทั้งมีความรู้และก็บันเทิงนะไหนๆเราก็มารู้จักกันเรามารู้จักกันเป็นปีแล้วไปเจอกันตัวจริงกันในวันนั้นกันนะคะโทรไปที่เบอร์ 086677 6777 4234 ทีนะคะ 086677 4234 อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 898955124 นะคะไปรับบัตรตอนนี้นะคะเพราะบัตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายการเกิดขึ้นมีมหกรรมเราจะเป็นการฉลองในช่วงเทศกาลความสุขส่งท้ายปี 549 เข้าสู่ปี 55 ด้วยกันนะคะค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณกิตชัยต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับคุณมันครับ
ไปเจอกันนะแล้วเก็บหาข้อมูลนะค่ะในช่วงหน้ายังมีอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะเงินทองหุ้นอะไรหลายๆอย่างเรามัวแต่ทำมาหากินมาดูซิบางเรื่องบางราวในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจกับเราวันนี้พิเศษมากๆนะคะก็คุณจักริด
ครับผม
ทุวโชวินิตนะคะก็เป็นเพื่อนคุณอันเบิร์ตนะคะก็มาร่วมสร้างสรรค์แรงบันดาลใจให้กับนักลงทุนในรายการด้วยกันในช่วงหน้านะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ